มาดูรถวีโก้แชมป์เปลี่ยนเป็นจอตรงรุ่นรถยนต์กันค่ะ จอแอนดรอยด์ขนาดหน้าจอแสดงผล เก้า นิ้วพร้อมหน้ากากสีดำเงาและปลั๊กตรงรุ่นรถติดตั้งแทนที่เวนวิทยุเดิม ปุ่มกดพวงมาลัยกล้องมองถอยหลังเดิมสามารถใช้ได้ ถ้าไม่มีกล้องมองถอยหลังเนี่ยก็สามารถติดตั้งเพิ่มได้ รวมไปถึงกล้องบันทึกเหตุการณ์ด้วยค่ะ จอรองรับวิทยุ เอฟ เอ็ม ยู เอส บี ดูหนังฟังเพลงแล้วก็บลูทูธกับโทรศัพท์มือถือได้นะคะ แล้วก็สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจาก Play Store มาเล่นได้ด้วยค่ะ อยากได้แอปอะไรเนี่ยเราก็เลือกดาวน์โหลดได้เองจาก Play Store นะคะ จะเล่นแอปแดงเอาไว้ดูหนังฟังเพลง ฟังพอดแคสต์ดูรายการยาวๆเนี่ยเราก็สามารถดาวน์โหลดแอปแดงมาใช้ได้ค่ะ หรือว่าที่ขาดไม่ได้เวลาขับรถเดินทางนะคะ ก็แอป Google Map แผนที่นำทางนั่นเองนะคะ เราจะค้นหาจุดหมายปลายทางด้วยการพิมพ์ หรือว่าจะใช้คำสั่งเสียงในการค้นหาจุดหมายปลายทางก็ได้ค่ะ
สระบุรี อ่า นะครับ ก็จะสั่งงานด้วยเสียงได้
แล้วเราก็สามารถใช้งาน สอง แอปพลิเคชันพร้อมกันด้วยการแบ่งเป็น สอง หน้าจอแบบนี้ได้ด้วยนะคะสำหรับท่านที่รักในเสียงเพลงเนี่ยก็สามารถปรับแต่งเสียงเบสกลางแหลมได้ตามใจ เพราะว่าเขามีระบบ อี คิว มาให้ในบางรุ่นก็มี ดี เอส พี มาให้ จะติดเครื่องเสียงรถยนต์ sub box เพิ่มเติมก็ได้จอมีให้เลือกหลายสเปคนะคะ สอบถามได้ค่ะ